Hilux Revo Hilux Revo
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์เหมียวเหมือนเดิมนะคะ ที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษค่ะ ค่ะ วันนี้เหมียวมีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ สภาพป้ายแดง สภาพนางฟ้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ยอดนิยมของคนไทยอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ สุดยอดความประหยัดน้ำมันเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมนะคะ ชุดแต่งล้อแต่งนะคะแม็กนะคะ ลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะ มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ สิบแปด ขอบ สิบแปด นะคะ เป็นแม็ก ที อี ยอดนิยมของคนไทยอีกหนึ่งตัวค่ะค่ะสำหรับคันนี้นะคะเหมียวเองอยากจะไม่รู้จะอธิบายกับเขายังไง คือเขาสภาพสวย สภาพนางฟ้า สภาพเดิมมากเลยนะคะ สภาพป้ายแดงมากเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะค่ะสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เป็นตัว J Plus นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าค่ะ ยอดจัดนะคะ ยอดจัดเราไม่ถึง ห้าแสน นะคะ เราขายเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ รถคันนี้นะคะ งวดนะคะ งวดเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าถูกมากและก็ราคาโดนใจมากค่ะ ค่ะ เรามาพบกับภายในของเขาเลยนะคะ เปิดมาเรามาเจอกันที่ประตูนะคะ ประตูของเขานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ พับปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วมาต่อกันด้วยที่เป็นพวงมาลัย power นะคะ ลูกค้าค่ะ ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์คือน้อยมากแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดามี ห้า เกียร์นะคะสำหรับจอนะคะ ตัวนี้สามารถบลูทูธได้ด้วยนะคะ ระบบก็เป็นถุงลมนิรถุงลมนิรภัยคู่นะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ มีนาฬิกาดิจิตอลด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีอยู่สองโหมดนะคะ จะมีอยู่สองโหมดนะคะ เป็นตัวนี้จะเป็นนะหนูลืมอีกแล้ว Eco นะคะ Eco ก็คือเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ Power นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ เป็นโหมดแรงเพิ่มพลังรถอะค่ะ คือแรงแรงนะคะ ช่วยให้รถแรงขึ้นเร็วขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบความเร็วและความแรงนะคะ และความประหยัดน้ำมันนะคะ แน่นอนค่ะสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ เป็น Smart Cab นะคะ สามารถเปิดแคปได้นะคะ ลูกค้าภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะคะ สวยงามมากค่ะค่ะมาต่อกันด้วยที่หัวใจหลักของเขานะคะ คือห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเมียวจะพามาชมห้องเครื่องนะคะ ว่าใหม่และเดิมขนาดไหนนะคะสำหรับห้องเครื่องของเขานะคะ เราดูได้จากที่ไหนว่ารถชนหรือไม่ชนนะคะ ลูกค้าลูกค้าดูจากเพจเขาเลยนะคะ เพจยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะเพจยังใหม่อยู่เลยน็อตไม่มีการหมุนไม่มีการเคลื่อนย้ายนะคะ คานเป็นรับประกันได้เลยว่าเป็นคานเดิมนะคะ ลูกค้าค่ะรับประกันได้เลยนะ ตัวเนี้ยคือเป็นคานเดิมนะคะ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วย รถไม่มีชน ไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำเรารับประกันความเดิมของรถทุกคันนะคะสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ ยอดจัดของเขานะคะ ยอดจัดของเขาคือไม่หนักนะคะ ยอดจัดของเขาอยู่แค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ งวดนะคะ งวดก็เริ่มต้นแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับเรื่องเอกสารเรื่องการจัดไฟแนนซ์เรื่องอาชีพนะคะ ลูกค้าเรื่องรายได้นะคะ ลูกค้ามีอาชีพ มีรายได้ มีเอกสารอ้างอิงได้ ตรงนี้ออกรถไม่ยากเลยนะคะ ลูกค้าเอกสารง่ายออกรถง่ายกับเรานะคะ ที่สีลุงคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกระบะคันนี้นะคะ Revo Hilux Revo นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างนะคะ ช่องทางที่หนึ่งนะคะ แฟนเพจสีลุงคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สาขาศรีสะเกษสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ สาขาคำเขื่อนแก้วนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งติดต่อเหมียวได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม นะคะ ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ หก สาม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเหมียวก็มารีมารีวิว Toyota Hilux Revo ให้แฟนเพจทุกคนได้รับชมกันแล้วนะคะ และพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะมารีวิวคันต่อไปให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเหมียวก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่กับคันหน้านะคะ